ใกล้สิ้นปีแล้วใครกำลังมองหาคาเฟ่ธีมคริสต์มาสเราขอแนะนำที่ Namwan Bakehouse เลยเขาตกแต่งเข้าธีมสุดแถมยังมีครัวซองพิเศษออกมาใหม่สำหรับช่วงคริสต์มาสพร้อมโปร
เพราะว่า
Early Bird
โดยเฉพาะเจ้า Pistachio Cup ตัวนี้ตัดออกมาคือเยิ้ม ถ้าเกิดคนชอบต้องฟิน
แล้วยังมีเจ้า Holiday Ribbon ตัวนี้คือกรอบหอมอร่อยสุด cute น่ารัก
แอบกระซิบว่าต้องมาก่อน หก ธันวาเพราะเขามีโปร Early Bird หก ชิ้น เก้าเก้าเก้า
แล้วก็จะเข้าธีมไปอีกเพราะว่าน้ำเขาคริสต์มาสคริสใจสุดๆ
และถ้าใครกำลังมองหาของขวัญปีใหม่ที่นี่มีให้เลือกช็อปเพียบ
ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้หรือขนมอื่นๆ
แต่ที่อยากแนะนำมาก ๆ เลยก็คือเจ้าคุกกี้ Butter Thin ตัวนี้มีทั้งหมด
มี
สี่ รสชาติเลยนะ เป็นเมนูใหม่ของ Namwan Bakehouse
ตัวคุกกี้คือบางกรอบและหอมเนยแบบฉ่ำๆไม่ผิดหวังแน่นอน
ที่อยากนำเสนออีกอย่างคืออาหารเขาอร่อยไม่แพ้กัน
และมาพร้อมกับเมนูใหม่ที่เพิ่งวางขายเดือนนี้
เราเลยสั่งมาลองทั้งหมด สาม จานจุก
จานนี้คือให้กุ้งใหญ่มากกินเพลินๆ
ๆส่วน
สายชีสไปทางเบเกลได้เลยอร่อยสุด
อาหารไทยก็มีนะเป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ทอด
กินเสร็จก็ไปเดินถ่ายรูปเล่นกับต้นคริสต์มาส
มาที่นี่คือรับจบทั้งขนมอาหารและของฝากที่บ้าน มาเลยไม่ผิดหวังแน่นอน